อะไรเหรออะไรเหรอน่าเกิดมาเลย ดีจะส่งไปต่างจังหวัดเลย
จากคาเวียร์ไงต่อครับ
คาเวียร์ ทำใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าไม่แคร์เลยว่านางเอกแบบ
ใช่ใช่
เนาะ แยมเชื่อพี่
แล้วคาเวียร์นี่คือตักประมาณไหน
เออ
พอดีคืออิ่ม
แล้วชอบกิน
ชอบนะ กินได้ ก็ชอบเหมือน
แสดงว่าไม่ได้อิสระมากกินได้
กินได้ค่ะ
เนี่ยดึงเชงไม่กินแน่ๆเลยว่ะ
อันนี้เก็บไว้ถ่ายต่อ
ข้าวๆ
ภาพจะ
พี่แยมส่งคาเวียร์สเก็ต
พี่แยม
บอยเช่นอะไรนะทีใช้แทนเรา ที85ไอ้บอยเท่าไหร่อ่ะ นี่อะไร
เดี๋ยวก็มาขอ
Action
หยุดก่อนก็ลุก
ใจเย็นก่อนนะ อย่าที่เอาชนะจนลืมตัวสิ เราเคยคุยกันแล้วไม่ใช่เหรอ
พูดอะไรอ่ะพูดอะไร
ไม่ใช่ญาติแกเหรอพี่สาวใหญ่
แล้วได้ยินเสียงโวยวายมา
มันปล่อย
ใคร
ไอ้แม่ไอ้พี่อะไรเนี่ยไม่รู้
พี่
พี่หนุ่มมีว่างแล้วก็จะรีบไปเห็นคน
ดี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  อันนี้คือซีนอะไรเอ่ย
อะไร
วันนี้คือถ่ายซีนอะไรนี่ซีนอะไรเมื่อกี้พูดหวานอะไร
อะไรอะมาทำไม เมื่อกี้ก็เป็นซีนที่แบบมันผ่านความอึดอัดมาโอเคป่ะ พอมันอึดอัดแล้วเราก็แบบ ต้องมายืนยันกับเขาว่า ไม่ว่าเธอจะเคยเป็นใครจะผ่านอะไรมานะขอเธออย่าเป็นกังวลเลยนะเพราะว่าเนี่ยคือคนของเธอ จะอยู่เคียงข้างเธอตลอดไปอะไรอย่างเงี้ย เก็ตป่ะคือแบบพูดให้ผู้หญิงเขาแบบมั่นใจว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะคนคนนี้จะยืนอยู่ข้างเธอไม่ว่าในอดีตนะเธอจะเป็นผู้ร้ายหรืออะไร ไม่สน จะอยู่ข้างเพราะว่าเรามองปัจจุบันกับอนาคต
พอละไม่เอาละ
ไม่เอาแล้ว เฮ้ย